อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ช่อง ฝันนักล่า หญิงชายผู้ใด มีความฝันหรือว่าฝันเห็นผี ในความฝันนี้ จะเป็นการอธิบายความฝัน ผีผู้ชาย ทำนายความฝันว่า ในช่วงเวลานี้ ไม่ควรจะไว้ใจใครมากนัก เพราะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ จนทำให้ตนเองเดือดร้อน แต่ในขณะเดียวกัน ก็จะมีเกณฑ์ได้ลาภและโชคจากการเสี่ยงโชค ที่สำคัญควรหมั่นทำบุญทำทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลไว้บ้าง ความฝันที่สองเป็นความฝันเกี่ยวกับฝันเห็นผีผู้หญิง คำทำนายบอกว่า มีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากคนที่มีอายุมากกว่าตนเอง และให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพของคนในครอบครัว เช่นคนแก่ พ่อแม่ อาจเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง ถ้าฝันว่ามีผีหลอก คำทำนายฝันบอกว่า คนโสดจะได้พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ การฝันว่าถูกผีหลอกมีความหมายในทางที่ดี จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันจะให้การสนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำชู และโชคดีได้รับโชคลาภ ฝันเห็นผีปอบ ทำนายความฝันว่า ช่วงนี้จะทำการใดๆ ควรจะพิจารณาใจเย็นไตร่ตรองไว้ก่อน ให้มีความรอบคอบ เนื่องจากมีเกณฑ์จะเสียเงินเสียทอง จากเหตุคนนอกครอบครัวนำปัญหามาให้แก้ไข ฝันเห็นผีกระสือ ทำนายความฝันว่า ให้ระมัดระวังทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านสูญหาย ระวังคนนอกครอบครัว จะทำให้เสียทรัพย์สินเงินทอง จะมีแต่คนนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ แต่ก็จะมีโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเหมือนกัน ฝันเห็นผีเปรตหรือผีตายโหง ทำนายความฝันว่า แม้จะเป็นฝันร้าย แต่ในความหมายเป็นทางที่ดี เพราะหมายถึงการหมดเคราะห์หมดโศก และจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค หากมีเวลาว่างควรหาเวลาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทำสมาธิอุทิศกุศลให้สรรพสิ่งทั้งหลายด้วย ฝันเห็นผีที่หัวขาด เป็นความฝันที่มีความหมายไม่ค่อยดีนัก ช่วงนี้อย่าพยายามออกไปเตร็ดเตร่นอกบ้าน จะคิดการใดให้ใจเย็นเข้าไว้ ควรหมั่นทำบุญทำทานอุทิศส่วนกุศล ทำจิตใจให้สงบเพื่อผ่อนเรื่องร้ายแรงให้กลายเป็นเรื่องดี ฝันเห็นผีมาขอส่วนบุญส่วนกุศล ทำนายว่า ควรที่จะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลในรูปแบบต่างๆ เช่น กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร และสัมภเวสีผีไม่มีญาติ เลขเด่นที่ฝันเห็นผี และได้รับความนิยมได้แก่ เลข 6 และเลข 9 ส่วนเลขนำโชคได้แก่ เลข 6 6 6 9 6 0 6 สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงโชคดี